ดอกนี้ไหมครับ งามๆเลยครับนี่ เห็ดตะไคร้ บ่น่าเชื่อเนาะครับว่าเห็ดตะไคร้มันสิออก เบิ่งแหน่ล่ะ ดอกตูม นี่ ดอกบาน พุ้นนะครับ มันถืกก้อนหินทับไว้เนาะ ก็ได้เกือบเต็มกะต่าอยู่เนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 เดือนธันวาคม 2565 ครับ มื้อนี้กะลองเข้าป่ามาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับ ว่ามันจะมีเห็ดบ่ครับ เพราะว่ามื้อวานผมไปตลาด ตลาดยามมื้อแลง เห็นเขาเจ้าเอาเห็ดตะไคร้มาขายเนาะครับ ก็เลยคิดว่า ลองเช้านี้ลองมาเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิมีบ่เนาะครับ ไปครับ เข้าไปเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับ ว่ามันจะมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะครับ ถ้าเป็นเห็ดกะเห็ดหลงฤดูครับ ช่วงนี้ครับ ประเดิมดอกแรกครับนี่ บ่น่าเชื่อเนาะครับ ว่าเห็ดมันจะออกครับ โอ้ ได้จักป่นนี่กะคือสิดีอยู่ดอกครับ แต่กะลุ้นกันต่อไปเนาะครับ ดอกแรกแหกหมาน ดอกที่สองครับ นี่มันเห็ดอิหยัง โอ้ เห็ดพิษ เห็ดตะไคร้คือเก่าครับนี่ เห็ดตะไคร้เขียว ใบไม้บัง เห็ดกอแดงครับ ดอกเฒ่าแล้วนี่ เอา เบิ่งมีฮอดดอกน้อยมานำครับ เอาได้อยู่เด้ครับนี่ ดอกมันแข็งอยู่ครับ ดอกจิ๋ว ดอกจิ๋ว กะจะเลาะหาเบิ่งพื้นราบก่อนเนาะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเทิงภูครับ นี่สองดอกหนึ่ง เอาได้บ่น้อนี่เนาะ แต่ดอกนี้ได้อยู่เด้ครับนี่ เอาได้อยู่ดอกครับนี่ ไปล้าง พอได้ตื่มกัน ช่วงนี้เห็ดหายากครับ พุ้นครับ สองดอกครับ เห็ดตะไคดอกตูมครับนี่ เห็ดตะไคเขียว นี่ดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดลอยออกตัวนี่เนาะ อ้าว คือดึงยากแท้ล่ะ ขาขาดไปแล้วส่วนหนึ่ง พุ้นนะครับ เห็ดเผิ้งดอกบักใหญ่เลยครับนี่ ออกอยู่หม่องเป็นแปนซะล่ะ โอ้ ซ่างบ่พ้อเป็นหมู่แน่เนาะนี่ ดอกแข็งๆ อยู่ครับนี่ ป่ามันกะเป็นตาเข้าอยู่เด้ครับนี่ มันบ่ฮกเนาะ เห็ดเผิ้งครับ อันนี้คือสิเป็นเห็ดเผิ้งขมล่ะนี่ครับ มันละกลมกลืนกับใบไม้เนาะ เกือบย่างกายครับนี่ ดอกแข็งๆ เลยครับ นี่ครับ หมู่หนึ่งครับ มีสี่ดอกครับนี่ เห็ดเผิ้งสาดดอกเฒ่าครับ ดอกนี้คือสิบ่ได้ดอกครับนี่ <laughs> มันเละแล้วนี่ แต่ว่าดอกนี้น่าจะ โอ้ย บ่ได้คือกันครับ นี่ เสียดายเนาะ เบิ่งไง เน่าก่อนแล้ว มาบ่ทัน บ่คิดว่าเห็ดมันจะออกครับ เห็ดเผิ้งครับ พ้ออีกแล้วนี่ ออกเป็นหมู่เลยครับ มีดจะหลุดมือเอาละ ดอกเฒ่ากะเอาได้คือเก่าเนาะครับ ว่าแต่ดอกมันแข็ง นี่ครับ หมู่หนึ่งครับ สีเห็ดกับใบไม้มันกลมกลืนกันครับนี่ บ่สังเกตดีๆ สิบ่ฮู้เลยว่าเห็ดมันออกเนาะครับ ครับ เห็ดเผิ้งสาดครับ มีหลายดอกอยู่เด้อครับ แถวนี้ เดี๋ยวเก็บทีละดอกก่อนเนาะครับ มันละบานถิ่มหมดแล้วครับนี่ ดอกเฒ่าหมดแล้ว เสียดายเด้นี่ บ่คิดว่าเห็ดมันจะออกนะครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว เน่าสิเน่าแล้ว พุ้น โอ้ บ่ได้ดอกเด้อ เละแล้วครับนี่ พุ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหี่ยวแล้วนี่ ดอกนี้ ดอกนี้ก็เละแล้วครับ พ้อเห็ดมีแต่ดอกเฒ่าๆ เละๆ นี่ดอกหนึ่ง เอาบ่ได้ เสียดาย นี่ดอกหนึ่ง พ้อเห็ดมีแต่ดอกเฒ่าๆ ดอกเน่าๆ ดอกนี้ไหมครับ งามๆ เลยครับนี่ เห็ดตะไค พุ้นครับ เห็ดตะไคครับ สามดอกติดเลยครับนั่น โอ้ มีฮอดดอกตูมครับนี่ บ่น่าเชื่อเนาะครับว่าเห็ดตะไคมันสิออก เบิ่งแน่ล่ะ ดอกตูม นี่ ดอกบาน สิเฒ่าแล้วครับนี่ แต่ว่ามันก็เอาได้เนาะครับ นี่ดอกมันแข็งอยู่เด้ คันย่างนี่คือหอมเลยแหละครับ ดอกนี้ไหมครับ ต้องใส่ปลายมีดจิ้มเอาขึ้นมาครับ ขาจั่งสิบ่แตก จั่งสิบ่ขาด ดอกบ่งามดอกครับ แต่ว่ามันเอาได้เนาะครับ ดอกมันแข็งดีครับ ดอกนี้ไหมครับ ดอกใหญ่เด้เนี่ย พุ้นนะครับ มันถืกก้อนหินทับไว้เนาะ ดอกนี้ดอกงามเลยครับ ดอกตูม เห็ดตะไคเขียวครับ แฮ่งหาแฮ่งพ้อครับ พู้นดอกหนึ่งอยู่ทางหน้าครับ ดอกตูม ครับผมกะจะกลับแล้วเนาะครับ นี่ครับ สำหรับเห็ดเช้านี้ครับ ก็ได้เกือบเต็มกะต่าอยู่เนาะครับ เห็ดเผิ้งอยู่ทางล่างครับ เอาเห็ดไคไว้เทิงๆ ครับ ย้านเห็ดไคแตก ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ เก็บเห็ดเดือนธันวาเนาะครับ กะใกล้จะปีใหม่แล้วครับ กะบ่เชื่อเนาะครับ ว่าเห็ดมันจะออกยามนี้ครับ บังเอิญครับ ไปพ้ออยู่ตลาดก็เลยคิดว่าเห็ดมันมาแต่ไสเนาะ มันมาแต่ทางอื่นล่ะครับ บัดนี้ผมก็เลยเสี่ยงดวงมาหาเบิ่งป่าที่เคยหาเนาะครับ กะพอได้อยู่นี่ล่ะครับ ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ